ครูท่านใดสนใจเครื่องมือหรือตัวช่วยที่ช่วยแปลงไฟล์รูปภาพให้เป็นข้อความนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวง และคลิปนี้มีความยาวไม่เกิน ห้า นาทีครับ แปลงไฟล์รูปภาพเป็นข้อความง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคไอเดียที่เป็นประโยชน์กันนะครับ เกี่ยวกับตัวช่วย หรือเว็บไซต์ที่ช่วยแปลงไฟล์รูปภาพให้เป็นไฟล์ข้อความง่ายๆ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วย ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ จะรีบไปไหนนะครับ เพราะว่ากลัวไม่ทันนะครับ หรือว่ามันเกิน ห้า นาที เพราะว่าตอนต้นคลิปเนี่ยบอกไว้ ห้า นาทีใช่ไหมครับ ไปครับ ไปเรียนรู้กันเลย อันดับแรกนะครับ เพื่อป้องกันเว็บไซต์ต่างๆ ที่ทุกท่านดูจากคลิปนี้แล้วนะครับ ในอนาคตมันเกิดปิดตัวไป ในอนาคตมันเกิดเข้าไม่ได้ ในอนาคตมันอาจจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเรามาตั้งต้นกันตรงนี้เลยครับอันดับแรกนะครับ ทุกท่านมาที่ Google เลย หลังจากนั้นนะครับ พิมพ์คำว่า image นะครับ to text นะครับ image to text ก็คือตรงตัวเลยคือรูปภาพนะครับ เพื่อเป็นข้อความ แปลงภาพเป็นข้อความนะครับ เราก็จะใช้ image to text ในลักษณะแบบนี้ แล้วกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถเลือกเว็บไซต์ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้เรียนรู้ใจความสำคัญของคลิปนี้นะครับ ก็แค่มาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า image to text นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับ เว็บไซต์ที่หนึ่งกันดูก่อนนะครับ โอเค ผมก็เปิดเว็บไซต์ที่หนึ่งขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดในอนาคตนะครับ เว็บไซต์ที่หนึ่งมันเกิดใช้งานไม่ได้ เว็บไซต์ที่สองเกิดใช้งานไม่ได้ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยพิมพ์ image to text แล้วลองเข้าเว็บไหนก็ได้นะครับ วิธีการในการแปลงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะครับโอเค ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่เปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีโฆษณาเล็กน้อย ขออนุญาตปิดไปนะครับ อ่า ในเว็บนี้นะครับ ที่ชื่อว่าเว็บไซต์ image to text dot info เนี่ย สามารถนะครับใส่นะครับรูปภาพที่มีขนาดนะครับไม่เกิน ห้า เมกะไบต์นะครับ ไม่เกิน ห้า เมกะไบต์ ในที่นี้ผมขออนุญาตนำไฟล์รูปภาพที่ผมได้เตรียมไว้เข้ามานะครับ ก็เป็นไฟล์ของ TeachDent Share แล้วก็ Teachdent Story นะครับ ผมจะลากเข้ามาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ลากมาปล่อยตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งแบบนี้นะครับ อนุญาตเลย เพราะเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด เมกะไบต์นะครับ เมื่อเราเลือกรูปภาพเข้ามาวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลากมาวางหรือว่าการอัปโหลดเข้ามาเนี่ย เสร็จแล้วเราจะกดปุ่ม Submit นะครับ อ่าในระหว่างที่รอนะครับ เรามาเปิดเว็บไซต์ที่ สอง กันดูนะครับ เว็บไซต์ที่ สอง นะครับ ชื่อเว็บไซต์ว่า โอ ซี อาร์ สอง edit dot com นะครับ นี่เลย ผมก็จะขออนุญาตลากไฟล์นี้เข้ามานะครับ โอเค ปึ๊บ อันนี้ไฟล์จะถูกอัปโหลดเข้ามานะครับ ด้านล่างตรงนี้ เราก็จะรอให้ครบนะครับ ไฟล์นี้มีขนาด หนึ่งจุดห้า เมกะไบต์ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด Start นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะลองเปิดให้ดูว่าเป็นยังไง เว็บไซต์ที่หนึ่ง เดี๋ยวค่อยกลับไปดูนะครับ ดูเว็บไซต์นี้ก่อนนะ โอเคนะครับ มาลองดูนะครับ ข้อความต้นฉบับคือข้อความที่อยู่ในนี้นะครับ โอ้ เป็นยังไงเนี่ยนะครับ โอ้ เว็บไซต์นี้นะครับ เหมือนจะแปลงออกมาแล้วไม่เป็นภาษาไทยนะ โอเคนะครับ เว็บไซต์ที่สองไม่น่าจะ work ละ ลองดูเว็บไซต์ที่หนึ่งครับ โอ้ นี่เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ ถึงแม้ว่านะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ ทุกท่านจะต้องไปทำการจัดการใหม่ใน Word นะครับ เพื่อที่จะไปจัดเรียงใหม่ใส่ตัวหนาตัวเอียงหรือว่าเปลี่ยนสีนะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้ใช้ได้นะครับ ส่วนเว็บไซต์อื่นๆเนี่ยก็ฝากทุกท่านไปทดลองเองกันแล้วกันนะครับ หัวใจสำคัญของคลิปนี้คือมาที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า image to text แล้วหลังจากนั้นลองเลือกเว็บไซต์ที่หนึ่งหรือเว็บไซต์ที่สามารถใช้งานได้แบบฟรีๆดูนะครับ เป็นอย่างไรครับเนื้อหาที่อยู่ในคลิปนี้เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลายท่านบ้างไม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญเมื่อกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลองนำไอเดียวิธีการที่อยู่ในคลิปนี้ไปปรับใช้ประโยชน์กันดูนะครับ ถ้าเกิดได้ใช้ยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันล่างคลิปนี้ด้วย และผมเชื่อมั่นว่าวิธีการที่อยู่ในคลิปนี้ ทุกท่านสามารถนำไปต่อยอดได้ และจะช่วยประหยัดเวลามากๆอย่างแน่นอนนะครับ Image to Text ครับ